เดินทางมามาถึงครับพี่น้องครับหวยที่ทุกคนรอคอย อไม่เชื่อไม่เป็นไร บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว number one ของช่อง ภูมิใจเสนอโดยเงินเทวดาพารวย สวัสดีครับเอซี่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไร บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับที่ทุกคนรอคอย หวยที่ทุกคนรอคอยครับพี่น้องครับหวยลดต้นทุน เดินทางมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่สี่ผ่านไปนับหนึ่งใหม่เป็นงวดที่ห้าเป็นงวดที่ห้าครับพี่น้องครับที่ผ่านมาครับสามสิบห้างวด หลุดครับพี่น้องครับสามสิบห้างวดหลุดงวดเดียวท่านอาจารย์ ให้นับหนึ่งใหม่ ผ่านมาสี่งวดครับพี่น้องครับนี่งวดที่ห้าเดินทางมาหอนมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆแอดมินลงให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรอง ไม่มีใครรู้จริง จงพึงเสมอไว้ว่ากองฉลากไม่มีหวยดับ กองฉลากไม่มีหวยเด่นบริตักลูกบอลออกข้อลูกครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์เอาครับ แอดมินภูมิใจเสนอครับพี่น้องครับมือนี้มาแล้วสดสดร้อนๆพี่น้องถามหามาเยอะกิ่งกังมากกัดหลายถามหาแอดมินแอดมินย่ามใดท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรสีส่งมาจากเถือบนมาละครับสิ้นสุดการรอคอยให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเอาไปเบิ่งเอาไปกลางออกบ่ว่าแต่สิได้จากทางใดมากก็ตามแต่บ่ว่าแต่ใดจากมาจากคลิปเรียวหรือ YouTube หรือช่องต่างๆคณาจารย์ต่างๆก็ให้พี่น้องโยโย่ยังยังไว้เด้อครับเด้อเอามาทามันตรงกับท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรบน ก่อนหน้านั้นลงให้ไปแล้วล่าง พี่น้องสิเห็นครับถ้าบ่เห็นให้เลื่อนดูในวิดีโอที่ ผ่านมาเด้อครับเด้อเพราะว่าจะรู้ทันที ปีใหม่ปีนี้ครับพี่น้องครับปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ให้พี่น้องเฮาเดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อเดินทางตลอดรอดฟังคอยไปคอยมาครับ พี่น้องจะมาจากกรุงเทพหรือจะมาจากต่างจังหวัดสิเดินทางมาลดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้โอลุงป้านาอาก็คอยไปคอยมาเด้อครับเด้อ เวลาเมากะอย่าขับครับถ้าง่วงนอนให้แวะตามเต็นท์ต่างๆ ที่กรมทางหลวงหรือหมู่บ้านต่างๆเส้นทางต่างๆที่เพิ่นมีเต็นท์ไว้ให้แวะเข้าไปครับกินน้ำชากาแฟให้สดชื่นพอสดชื่นแล้วจึงเดินทางต่อถ้าคิดว่าง่วงไม่มีคนขับช่วยก็ให้จอดนอนครับพี่น้องครับด้วยความปรารถนาดีจากแอดมิน ช่อง YouTube เงินเทวดาพารวยบอกว่าไรอย่าห่างครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณางวดนี้เป็นงวดที่ห้าให้พี่น้องเข้าพิจารณาเอาว่าท่านอาจารย์จะให้ หวยลดต้นทุนตัวไหนบ้างเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับถูกผิดไม่ว่ากันครับสูตรคำนวณก็คือแนวทางเท่านั้น บ่มีไผหูจริงครับวันที่ผ่านมาครับหวยท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหวยห้ามลงทุนบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวงวดที่สี่ผลหวยออก หก แปด เจ็ดไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆสิบสองชุดตรงๆท่านอาจารย์ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมงวดนี้งวดที่ห้าให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์ออไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหวยห้ามลงทุนบนห้ามลงทุนบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว งวดที่ห้า สิบสองชุดตรงตรงสิบสองชุดเอามาเริ่มต้นกันด้วยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ สอง สาม เก้า ศูนย์และเจ็ด เจ็ดครับพี่น้องครับสิบสองชุด สิบสองชุดครับพี่น้องครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้ออย่าไปเชื่ออีหยังให้มากมายอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายเป็นหยังแอดมินถึงเบาจังสัน พี่น้องจะเสียสิทธิ์ เปล่าๆพี่น้องสิเสียสิทธิ์ซื่อๆครับแต่แอดมินอยากบอกกล่าวเราซิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้พิจารณาสักน้อยหนึ่งจากพี่น้องจากจะได้มาจากไหนก็ช่างบอกว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือเป็นช่องเรียวหรือเป็นช่องแอปต่างๆสีฟงสีฟ้าหรือสิเป็นช่อง หรือสิเป็นช่องทางใดก็ตามแต่บอกว่าจะเป็นคณาจารย์บอกว่าจะเป็นน้ำผะน้ำเยาบอกว่าจะเป็นเลขหวยเลขลดออกใหม่บอกว่าจะเป็นยังกระสร้างถามีในจำนวนสิบสองชุดนี้จากพี่น้องจะซื้อเยอะๆจากพี่น้องจะทุ่มทุนซื้อก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาแอดมินบ่ได้ว่าบ่ได้ให้พี่น้องซื้อได้ครับแอดมินบอกว่าให้พี่น้องซื้อครับแน่ ปฏิว่าแน่แอดมินเจ้าคือให้ก้อยซื้อ เอฟ ซี ใหม่จะถามแบบนั้นตลอด ในเมื่อเจ้าบอกว่าห้ามลงทุนเจ้าให้ก้อยซื้อเฮ็ดหยัง พี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงหรอก เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีครับว่าหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรที่ผ่านๆมา เดินดีเสมอครับพี่น้องครับเดินดีมาตลอด เอฟ ซี ใหม่เขามาจะถามแอดมินว่าแอดมินตัวกลับซื้อได้ไหมตัวกลับซื้อได้ครับพี่น้องครับอาทิเช่นพี่น้องเฮาจะซื้อเก้าแปดบนก็ให้พี่น้องซื้อแปดเก้าแทนอาทิเช่นพี่น้องจะซื้อ หนึ่งสอง พี่น้องสิซื้อหนึ่งสองงวดนี้หวยหนึ่งสองถือว่าดังครับพี่น้องครับถือว่าดังให้พี่น้องซื้อสองหนึ่งแทนแต่ บ่แม่นว่าบ่ให้ซื้อซะเลยครับจากพี่น้องจะซื้อตัวละห้าถึงหกร้อยบาทก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือตัวละยี่สิบบาทเหลือตัวละห้าสิบบาทก็พอเป็นหยังแอดมินจังหวะจังสันถ้าเกิดว่ามันออกมา พี่น้องเฮาจะไม่เสียใจถ้ามันบ่ออกมาพี่น้องก็ลดต้นทุนได้เยอะถึงเยอะมากทีเดียว ถ้าแต่พี่น้องถามว่า เอฟ ซี ทั้งช่องถามว่าแอดมินจะซื้อบ่แอดมินไม่ซื้อครับพี่น้องครับถ้ามีในจำนวนนี้ กินแอดมินครับกินแอดมินแน่นอนแอดมินยังเชื่อมันท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรเสมอมาเพราะว่าแอด ตามท่านอาจารย์มาที่อาจารย์ให้มาสามสิบกว่างวด มีหลุดงวดเดียวแอดมินถือว่าลดต้นทุนได้เยอะถึงเยอะมากพอสมควร เพราะว่าแอดมินเป็นคนซื้อหวยเยอะ แต่ละงวดครับพี่น้องครับแอดมินซื้ออยู่แล้วงวดละ สี่ถึงห้าพัน บาทแอดมินซื้ออยู่แล้วครับแต่ถ้าแอดมิน เห็นท่านอาจารย์หรือคณาจารย์ต่างๆที่ส่งมาให้แอดแอดจะหลีกเลี่ยงทันที ถ้าคิดว่าโอ้ยแอด มักตัวนี้แห้งเด้จากแอดจะลงทุนตัวละสี่ร้อย ห้าร้อยบาทแอดก็ ลดต้นทุนลงมาเหลือตัวละห้าสิบบาทถ้ามันออกมาจริงๆเราก็จะได้ทุนคืนนิดๆหน่อยๆก็ถือว่ายังดี แต่ส่วนมากมันจะไม่ออก เอฟ ซี เก่ารู้ดีครับ เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีบอกว่าแต่ในช่อง YouTube ที่ทักมาหรือบอกว่าแต่ของดอกกิ่งกลางมาหาแอดมินมาถามแอดมินเยอะมากๆแอดมินย่ำใดท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรจะส่งมาเพราะว่าจะซื้อแล้ว คิดคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อยจะเอาหวยท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรเข้ามาตัด นั่นล่ะเขาเอื่นว่าคนมีสติครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าตะบีตะบันสื่ออย่างเดียวไม่ใช่รอได้รอครับพี่น้องครับเอาไปประกอบการตัดสินใจบ่แม่นว่าพี่น้องจะซื้อสื่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ครับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่เป็นผลดีเป็นเด็ดขาดบ่เป็นผลดีครับเพราะว่าแอดมิน เล่นหวยแต่ก่อนนี้ตะบี้ตะบันเล่นอย่างเดียวบ่เบิงหน้าบ่เบิงหลังว่าตัวใดดับตัวใดไม่ดับมีแต่สื่ออย่างเดียวผลสรุปสุดท้ายออกมา เจ็บ มากกว่า ดีใจครับพี่น้องครับเสียใจมากกว่าดีใจครับพี่น้องครับเพราะอย่างเพราะว่า เงินทองหายากเหลือเกินครับหายากเหลือเกิน ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดียิ่งไปกันใหญ่ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งไหนที่โยโย่ยังยังไว้ได้ก็โยก็ยังไว้เด้อครับเด้อ วันนี้ท่านอาจารย์ออไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งตรงมาให้แอดมินวันนี้สดๆร้อนๆแอดมินบอกกล่าวเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาหวยห้ามลงทุนบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวงวดที่ห้าสิบสองชุดตรงๆสิบสองชุดตรงๆเป็นอย่างจังหวะงวดที่ห้า สามสิบกว่างวดที่ผ่านมามีหลุดงวดเดียวท่านอาจารย์ให้นับหนึ่งใหม่แล้วก็ลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งใหม่นับหนึ่งใหม่นับมาแล้วสี่งวดแล้วก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมนี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมงวดที่สี่วันนี้เป็นงวดที่ห้าครับศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ สอง สาม เก้า ศูนย์และเจ็ด เจ็ดครับพี่น้องครับสิบสองชุดตรงๆหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้จัดไปครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงบ่มีใครหูจริงครับพี่น้องครับกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากเลยนะครับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยขอบคุณอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ